ช่วงที่แล้วกับผลงานของเชนคเชนที่ถือว่ายังมีข้อผิดพลาดและความตื่นเต้นให้ได้เห็นแต่ก็ยังคงเก็บคะแนนไปได้สูงถึง สองร้อยเก้าสิบหก คะแนนคงต้องลุ้นกับสองศิลปินที่เหลืออย่างนัทมาริสากับซันวงศธรว่าจะทำผลงานได้ดีกว่าเขาหรือไม่ไปลุ้นกันครับ
เพชรตัดเพชรครับผมกับการแข่งขันที่กำลังเข้มข้นของกลุ่มเพชรสีขาวครับวันนี้โจทย์เพลงลูกทุ่งยุคแผ่นเสียงผ่านไปแล้วสองผู้แข่งขันครับเก้าอี้ตัวที่หนึ่งครับฟอร์มสามร้อยคะแนน เก้าอี้ตัวที่สองครับเชนสองร้อยเก้าสิบหกคะแนน แม่คะแนนก็ถือว่าสูงครับในวันนี้มาดูว่าคนต่อไปจะเป็นใครใครดี ครับ ครับ นัทหรือซัน ใครดี
ฟัน ฟันครับ
อ่าหนึ่งสอง นัท นัทมาริสาครับ เพราะฉะนั้นน้องซันก็จะร้องเป็นคนสุดท้ายนะครับอ้าวละครับ ไปพบกับน้องนัทมาริสาครับ แม่ วันนี้เสียงกรี๊ดนี่พอๆกันเลย อ้าวไม่หิวน้ำมารู้ไปอ้าว <laughs> เป็นไงบ้าง สามร้อย สองร้อยเก้าสิบหก
ค่ะ
<laughs> ขาดคำเดียวเหรอเป็นไงน้องๆก็ทำผลงานได้ดีนะ
ค่ะ ก็ ก็สมศักดิ์ศรีค่ะคือทุกคนมีความเก่งในตัวอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ใช่เป็นเพชรเม็ดงามอยู่แล้วทุกคนเลย
ใช่
เนาะหนักใจไหมวันนี้
ถ้าเปรียบกับรอบที่แล้วอะไรเงี้ยค่ะก็จะก็
อืม
ก็หนักใจแต่ว่าพอมารอบนี้หนูก็เลยรู้สึกว่ามันเหมือนอยู่ในจุดที่เรา
ครับ
เหมือนไม่มีอะไรจะเสียแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
ลุยอย่างเดียว
ลุยอย่างเดียวใช่
ทำให้ดีที่สุด
ใช่ค่ะ
<laughs> แฟนหัวเราะแล้ว <laughs> เออลุยอย่างเดียวเลย
ลุยอย่างเดียวค่ะวันนี้
เอออย่างเงี้ยแฟนเชียร์เต็มที่เลย
ค่ะ
นะครับผมอ้าววันนี้นำเพลงอะไรมาร้องให้เราฟังครับ
วันนี้ก็นำผลงานเพลงเก่าๆของแม่ผ่องศรีค่ะ
ครับผม
ด่วนพิศวาสค่ะ
ด่วนพิศวาส
ด่วนพิศวาสบทเพลงที่ถูกประพันธ์ขึ้นในปีพ.ศ. สอง พันห้าร้อยสาม ผลงานจากปลายปากกาของผู้ที่ถูกขนานนามว่าราชาเพลงลูกทุ่งครูสุรพลสมบัติเจริญ ที่ได้แรงบันดาลใจมาจากชีวิตจริงของราชินีลูกทุ่งหญิงคนแรกของประเทศไทยอย่างผ่องศรีวรนุช กับการตัดสินใจตามหาความฝันเข้ามาเป็นนักร้องในเมืองใหญ่ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบทเพลงที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากจนได้รับรางวัลพระราชทานจากงานกึ่งศตวรรษเพลงลูกทุ่งไทยครั้งที่สองเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสี่
พี่สุครับเพลงนี้ฮะ
มีเรื่องเล่าว่าตอนที่แม่ผ่องอยู่ นครสวรรค์ ตอนที่ท่านตัดสินใจจะมาอยู่กับครูสุรพลเพื่อที่จะมาเป็นนักร้องคุณแม่ของแม่ผ่องนะคะ ให้ทองมาห้าสิบสตางค์ค่ะ บอกว่าเองเอาไปนะติดเนื้อติดตัวเผื่อว่ามันไปแล้วมันไม่ดียังไงจะได้ขายเอาเป็นค่ารถกลับบ้าน ห่วงใยลูกสาว
ครับ
นะคะแล้วแม่ผ่องเนี่ยก็นั่งรถไฟ มาเจอครูสุรพล ก็เล่าเรื่องทุกอย่างให้ครูสุรพลฟัง ครูก็เลยเขียนเพลงดวนพิศวาสให้แม่ผ่องแล้วก็หลังจากนั้นแม่ก็ดังมาตลอดเลย นะคะ เพลงนี้ก็เวลาจุดสูงสูงมากต่ำต่ำมากนัดเอาอยู่อยู่แล้วเข้าง่ามอีกแล้วครับท่าน
โอ้โห เข้างาบอีกแล้วนะครับผมแหมวันนี้มีหลายง่ามมากเลยนะครับผมแต่ถือว่าดีถือว่าเข้าเข้าเข้าเราละเข้าทางเราละ ไม่ใช่อย่างนั้น เออ
วอร์มวอร์ม
อ่ะ มีอะไรจะบอกกับน้องๆไหม
เบิดคำสิเว้า
ได้แต่ขอใจเธอนะเออ
ตอนนี้ต้องอ่อยอย่างเดียวแล้วค่ะตอนนี้
หนุ่มๆจะว่าไงนะอ้าวพร้อมครับ
ค่ะ
ไปพบกับน้องนัทในบทเพลงด่วนพิศวาสเชิญครับ
นัทมาริสากับผลงานในรอบที่ผ่านมาหัวใจทศกัณฐ์ที่ถ่ายทอดอารมณ์ออกมาได้อย่างน่าพอใจเก็บคะแนนจากคณะกรรมการไปได้สองร้อยเก้าสิบคะแนนซึ่งถือว่าไม่น้อย แต่ก็เกือบจะไม่เพียงพอสำหรับการแข่งขันในรอบที่แล้วเนื่องจากเพื่อนศิลปินทำคะแนนได้มากกว่าจนเธอต้องตกไปอยู่ที่นั่งลำดับสุดท้าย และถือได้ว่าการแข่งขันครั้งนี้ไม่ง่ายสำหรับเธออีกต่อไป
จริงๆ แล้วความผิดพลาดบนเวทีนี้เป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นหรือทำให้เกิดขึ้นน้อยที่สุดอย่างในรอบที่แล้วเชนเขาไปกังวลกับขาไมค์ทำให้โดนหักคะแนนไปมากพอสมควรคือถ้าไม่พลาดจุดนั้นอาจจะได้สามร้อยคะแนนเต็มเลยก็ได้ดังนั้นรอบนี้นัดเรียนรู้จากความผิดพลาดของเขาคือต้องลดความกังวลกับสิ่งรอบตัวออกไปกดดันตัวเองให้น้อยที่สุดเพื่อเรียกความมั่นใจกลับคืนมา โจทย์เพลงรอบนี้ที่จริงแล้วก็หลายๆคนก็น่าจะคุ้นหูกันแหละแต่ว่าอย่างเพลงของผู้หญิงเนี่ยถ้าถ้าสำหรับตัวนัทนะรู้สึกว่า ตัวเลือกค่อนข้างบีบนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอย่างเพลงผู้ชายก็จะมีเพลงหลายๆหลายๆทางหลายๆท่านที่นักร้องรุ่นหลังๆนำมาทำใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเพลงของผู้หญิงเนี่ยค่อนข้างแบบ มีน้อยในความรู้สึกนะคะอืม การเตรียมตัวนี่ค่อนข้างเยอะคือที่จริงต้องบอกว่าพอเห็นตัวเอง on air จริงๆแล้ว on air ออกอากาศจริงๆแล้วอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเราตั้งใจมากเกินไป มันพยายามมากเกินไปมันพะวงมากเกินไปทุกอย่างมันล้นมันล้นมันเหมือนตั้งใจมาร้องแบบ เหมือนมาเรามาสอบอะตั้งใจมากเกินไปอะไรเงี้ยค่ะแล้วทุกอย่างมันออกก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยรอบนี้เราจะไม่เอาละไม่ไม่พะวงละไม่กังวลแล้วรอบนี้ก็จะเปลี่ยนละจะคลายทุกอย่างให้มันเบาบางลงจากเดิมอะไรเงี้ยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ เลือกผลงานเพลงด่วนพิศวาสมาค่ะ จุดเด่นก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นหนึ่งเพลงที่มีความหวานในตัวก็คือจะมีการร้องเพลงที่ มีการลากเสียงที่ยาวแล้วก็ต่อเนื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมแต่ว่าการร้องก็จะเปลี่ยนไปจากเดิมเหมือนกันนะจากที่ที่วางแผนไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะจากเดิมทีที่เป็นคนที่ร้องเพลงหนักอย่างเพลงหัวใจทศกัณฐ์เนี่ยหนักมากร้องแบบเสียงสูงเสียงเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าครั้งนี้ก็เอาความหวานเข้ามาสู้เข้ามากลบความแข็งแรงของเราที่มีอะไรเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าเพลงด่วนพิศวาสเนี่ยน่าจะทำให้ตัวนัทเองเสียงนัทเองแบบมีความหวานมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
เสียงรถด่วนขบวนสุดท้ายแววดังฟังแล้วใจหายหัวใจน้องนี้แทบขาดพี่จะลาแล้วน้องแก้วต้องจำนิร ด ดังถูกสายฟ้าฟาดหัวใจน้องจะขาดแล้ว น้ำตาหลั่งรินรถหยดซ้ำอาบนองสองปรางชุ่มช่ำเออล้นท่วมท้นดวงแก้วหัวใจสั่นวิว เมื่อต้องลมชิวพัดแผ่ว เสียงหวุดรถดังแวว ฟังแล้วมันบาดใจ พี่จ้าน้องขอลาก่อนลาแล้วเคหาห้องนอนที่เคยพักผ่อนอาศัย น้องเป็นผู้แพ้ แพ้รักสุดหักห้ามใจ คืนอยู่ดูหน้าพี่ไป น้องคงช้ำใจตายแน่พี่จ๋า เสียงรถด่วนขบวนสุดท้ายบอกเตือนเหมือนกำหนดหมายหยาดน้ำตาไหล นองหน้า ขออำลาแล้วดวงแก้วมณีล้ำค่า หากว่าแม้ชาติหน้า มีจริงค่อยเจอกัน เสียงรถด่วนขบวนสุดท้าย บอกเตือนเหมือนกำหนดหมาย หยาดน้ำตาไหล นองหน้า ขออำลาแล้วดวงแก้วมณีล้ำค่า หากว่าแม้ชาติหน้า มีจริง ค่อยเจอกัน
นัทมาริสาครับ ด่วนพิศวาส มันยังไงบ้าง อารมณ์ความรู้สึกมันรู้สึกไงพูดมาเลยลูก
คือ หนูค่อนข้างกลับไปทำการบ้านหนัก หนักมากๆเพราะว่า หนูกลัวว่า พอมันหลุดเป็นตัวเองขึ้นมามากๆมันจะทำให้เรา ผลักผลักพลังออกไปมากเกินไปแล้วทำให้เพลงนี้ไม่เพราะอะไรเงี้ยค่ะก็เลยพยายามคลี่คลายคืออิ่มอกอิ่มใจด้วยค่ะที่วันนี้ตัวเองก็สามารถ ข้ามขีดจำกัดของตัวเอง บางสิ่งบางอย่างไปได้อะไรเงี้ยค่ะ
คือพอสิ้นเสียงร้องคุณเนี่ย มันคือเสียงปรบมือและเสียงกรี๊ดที่ดังมาก
ใช่ค่ะใช่
คุณเลยรู้สึกว่า นี่ลูก ทำให้สมกับที่เขารักเรา ทำให้เขาสมกับที่ว่าเขาชอบเรา เพลงมีคุณค่า เราเห็นคุณค่าเพลงเห็นคุณค่าคน ทำได้ดีแล้วลูก แล้วผลดีๆจะตามมา ก่อนร้องจบ เขาทำไว้ สามร้อยคะแนนครับ แล้วหลังจากนั้นไม่รู้ว่าเป็นยังไงต่อไป ไม่รู้คณะกรรมการของเรานะฮะได้กดปุ่มหรือเปล่าฮะคณะกรรมการของเรา ต้องดูกันลุ้นกันนะครับ โอ้โหครูสลาครับเชิญครับ
นัทมาริสานะครับ เพลงนี้เรนจ์กว้างมากคำว่าเรนจ์ก็คือเวลาตัวต่ำก็ต่ำต่ำมาก ตัวสูงก็สูงมากนี่คือความยากในแง่ของท่วงทำนอง อันต่อมาก็คือการเล่าอารมณ์ผ่านเพลงนี้ การเล่าอารมณ์จะทำได้ก็ต่อเมื่อเราคุมด้านเทคนิคอยู่ ซึ่งก็ห่วงนัดว่าจะพะวงเทคนิคจนลืมอารมณ์หรือไม่ ก็ต้องยอมรับว่าตั้งแต่ต้นจนจบนี่ วันนี้นัดมาดีนะ หัวใจแกร่งมากแล้วก็เหมือนเหมือนว่าเป็นคนที่ได้รับการบ้านและทำมาอย่างละเอียด ภาพรวมมันก็เลยเป็นว่า จุดอ่อนมีเล็กน้อยในท่อนที่หนึ่งท่อนที่สองในลูกลงต่ำเท่านั้นแต่พอกระดาษแบนออกแบบ ให้ได้โชว์มันยิ่งพีคขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นและไต่ลำดับความเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆมันเสมือนง่ายนะเพราะเปิดช่องให้ ไปตาม feel เลย แต่มันยากตรงที่ว่าถ้าคุณขึ้นเสียงเปล่าคุณจะแม่นกับคีย์หรือไม่ ตรงนี้ยาก แต่พอนัดขึ้นเสียงมาตรงครูเชื่อว่าหนูเอาอยู่ และมันก็เป็นอย่างนั้น มันคู่ควรกับเสียงกรี๊ดและเสียงปรบมือ อันกึกก้องครับ เก่งครับ
อโนตครับ
ผมไม่ลุ้นเลยกับเด็กคนนี้ ผมกล้าพูดเต็มคำ ผมไม่ลุ้นกับไอ้ทิดลิคนนี้ของผมเลย ไม่ใช่ของผมนะครับ ของทุกคน ผมเห็นพัฒนาการของเด็กคนนี้ตั้งแต่เขาประกวด ตั้งแต่รายการชิงช้าสวรรค์ ก้าวเข้ามาไมค์ทองคำ แล้วมายืนบนเพชรตัดเพชร เขาไม่เคยทำให้ผมผิดหวังเลยครับ แล้วยิ่งวันนี้นะลูกนะ หนูทำดีมากลูก ผลคะแนนมันจะเป็นอย่างไร ออกมาเป็นอย่างไร คิดว่าหนูต้องยอมรับมันได้นะลูกนะ และทุกคนผมว่าคนไทยทั้งประเทศก็ต้องยอมรับได้ เพราะวันนี้ไอ้ทิดลิทำดี number one the best
พี่สุครับ
ก่อนจะพูดกับนัทขอชื่นชมกาลัดแบนนะคะ ออกแบบและดีไซน์ดนตรีให้น้องเลิศมาก ในความรู้สึกของพี่สุคิดว่าเวทีนี้เป็นเวทีเหมือน เหมือนเป็นเวทีอัปเดตเพชรทุกเม็ดที่เราเลือกมาตั้งแต่แรก เราจะเห็นเลยว่ามุมไหนเหลี่ยมไหนของเพชรสะท้อนแสงดีแล้วรับแสงดีแล้วเจิดจ้าดีแล้วมีมุมไหนเหลี่ยมไหนบ้างที่ยังหมอง พวกเราทุกคนต่างก็ช่วยกันเจียไป แล้วก็กลับมาอัปเดตกันต่อ มันยิ่งตอกย้ำนะครูนะเราภูมิใจจริงๆนะ ทุกคนเก่งแล้วก็กล้าแล้วก็แกร่งนัดก็เป็นอีกคนหนึ่งลูก ยอมรับหัวใจหนูจริงๆหนูเก่งมาก ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้มันเหมือนแบบโอ้โหแล้วใจหนูมันเกินร้อยมากๆเก่งมากๆเพลงนี้ก็อย่างที่ทุกคนพูดนะลูกนะ หนูทำดีและเอาอยู่จริงๆค่ะ
ขอบคุณคณะกรรมการของเราด้วยนะครับเอาละครับผลงานเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาแล้ว ตอนนี้อยู่ที่ผลคะแนน ซึ่งมีส่วนสำคัญนะครับ ก่อนร้องจบครับอยู่ที่สามร้อยคะแนนเต็มหลังจากนั้นได้กี่คะแนนครับสามร้อยหรือเปล่าเอาอะไรดี
นัดเขากล้ากล้าออกหมัดไงเขากล้า
กล้ามากแล้ว
ซ้อมมาดี
แล้วแล้วทำได้ดีด้วยครับ
ซ้อมกล้าออกหมัด
สามร้อยหรือเปล่าจะเป็นสามร้อยคนที่สองของกลุ่มนี้หรือไม่ขอคะแนนครับสามร้อยครับทำได้ครับ โอ้โห น้องๆยอมเลยยกนิ้วให้
พี่ฟอร์มก็สามร้อยพี่เชนก็สองร้อยเก้าสิบหกคือสูงทั้งสามคนเลยพี่นัทสามร้อยอีกมันไม่ได้คิดว่าเราต้องมากเลยแต่มันคิดมันกดดันตัวเองครับมันกดดันว่า กลัวทำ ไม่ได้เต็มที่
ตื้นตันแทนตัวพี่นัทด้วยเพราะว่า อาจจะมีกำแพงบางอย่างที่ทำให้พี่นัทรู้สึกว่าพี่นัท พังทลายมันออกมาได้แล้วก็พี่นัทเก่งที่สุดครับพี่นัททำได้ครับ
อ่ะ เก้าอี้ที่คุณจองไว้เขาพร้อมจะลุกให้คุณแล้ว นะฮะไปนั่งประจำเก้าอี้ตัวที่สอง สามร้อยคะแนนครับ เชนต้องขยับมาตัวที่สามแล้วครับตอนนี้ โอ้โหคุณผู้ชมครับเวทีนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้สามร้อยสองคนแล้ว และตอนนี้เก้าอี้มีคนนั่งหมดเรียบร้อยแล้ว เหลือผู้แข่งขันอีกหนึ่งคน แล้วคะแนนของเชนก็ไม่ได้ ไม่ได้ต่ำด้วยนะฮะสองร้อยเก้าสิบหก สูสีกันมากครับเอาละครับช่วงหน้ามาลุ้นกันกับน้องซันนะฮะเขาจะร้องเพลงอะไรให้เราฟังกันพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาเพชรตัดเพชรครับ